สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ กินข้าวกินน้ำกินปลาอิ่มแล้วเนาะนะคะ FC ค่ะนะคะ ก็ นี่เป็นรถลูกค้านะคะรถ FC จากชัยภูมิเนาะนะคะ เราจะมารีวิวนะคะ หลังจากที่ ตกแต่ง ต้นไม้เสร็จเรียบร้อยเนาะ
ป่ามาเหรอ ลงป่าเลย
อย่าเฝ้า นะคะ ก็ ต้นไม้นะคะ อะไรคะ ต้น อย่างก็ลืมเรียกสาธิกาวันนี้
การเรียกทรัพย์
สาธิกาเรียกทรัพย์ <laughs> นี่นะคะ สองมุมเลยนะคะ เราจะไปทีละสเต็ปเนาะ เนี่ย
เจ้านั่น
ค่ะ
พวกนี้
ค่ะ โอ้ เนี่ยโอ้มีหนาบอกค่อยจะลงไปกินข้าวเนาะจอนฟ้อนเนาะ
มีแค่สองตัวใช่ไหม ตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กมี7ค่ะ แต่ว่าไปให้หมดทุกคนแล้ว
เหรอ
ค่ะเหลือแค่2ตอนแรกพวกหนูมี3ตาย1เพิ่นป่วยไหมรักษาบ่ทันค่ะ กินแล้วคุณแม่กินเลยกินเลยค่ะ
ค่ะ
หนูรีวิวต้นไม้เฉยนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นอ่ะ บ่อยากนอนบ้านเนาะ <laughs> โอเคค่ะค่ะเดี๋ยวหนู ขออนุญาตถ่ายก่อนเด้อนะคะ ค่ะ ด้านนี้ นะคะ อะไรลูกอะไร บ่ไปยังหนูบ่ได้ละได้ถ่ายเอา <laughs> จ้า นี่นะคะ ก็เป็นมุมของหลังบ้านสีชมพูนะคะ นะคะ นะคะ เอา มาหมดเลยเหมียวก็มา อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ FC นะคะ ก็ เคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ก็จะเป็น มุมด้านหลังนะคะ ค่ะ มีไซเกาหลีเช่นกันนะคะ เนี่ย นะคะ ตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ ค่ะนะคะกางเต็นท์ นอนเนาะนะคะ เราก็มีเต็นท์ให้นะเหมือนกันนะคะ ค่ะนะคะ ก็ ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าขาดเหลือยังไงเนาะนะคะ เราก็ จะ สั่งลงเพิ่มอีกเนาะนะคะ ให้มันดูแบบเหมาะสมให้ดูดีนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราใส่เยอะมันก็จะรกเนาะนะคะ เราไปต่อนะคะ ตอนนี้ก็เป็นมุมด้านหลังบ้านเนาะนะคะเนี่ย ต้นไม้ความกระถางนะคะ ทีมงาน เพิ่นก็เห็ดคักอยู่เด้ นะคะเร็วนะ เราไปดูส่วนของ ข้างๆบ้านพี่ต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไทรเกาหลีต้นละ250นะคะ FC เนี่ยนะคะเราก็มาปลูกนะคะให้ เป็นแนวรั้วเนาะนะคะเนี่ย สูงนะคะ สูงมากนะคะ ตอนนี้ก็ เอาสองล็อกไปก่อนนะคะ FC มันนิดหน่อยก็มานำโอ้ย
กระเป๋า
ฮะ
กระเป๋าอยู่เลยเนาะ
<coughs> เป็นอย่างแม่อยากได้วะ
อันลูกเพิ่นน่ะ
<laughs> นี่ดิ
ตัวสีคือเพิ่นน่ะมันตาย มีตัวเดียวที่
อ่า
ลูกเพิ่นน่ะ ยังว่า ว่าแกมันแน่แล้วก็เสียงเก่งหน่อยหน่อย
บ้าน โล่งสะอาดตาดีเนาะนะคะ อ่ะ
น้ำกระเว้นกันเย็นเลย
มาลงมา
มันแบบ
มาลงมาลงมาอย่าไม่ขึ้นบ้านลูกไม่ขึ้นบ้าน
โอ้ยผมมาเอ็ดเบียกอยู่แล้ววันนี้ฮะ โอ้ย เฮ้ย
สวยมากเลย
นี่เรียนลูกเพิ่นค่ะ
สว่างนะคะ
ตัวยังสีคือพ่อมาตาย
ตอนนี้เราจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะ
ทุกวันเนี่ย
ไปดูที่พี่หมอหนุ่มพักเนาะนะคะเพราะพี่หมอหนุ่มพักข้างบนนะคะ
เขาว่าที่เป็นแบบ
ค่ะนะคะก็พักกับเรา2 คืนนะคะ FC ก็เราจะมีชุดที่นอนให้นะคะโอ้ยไปนั่งออซอพอแท้คุณนะ นั่งออซอพอปุ้ย
ไม่น้ำปะ
ไม่ต้องไม่เอาน้องขึ้นไป
พยายาม
มันไม่ใช่หยาม แมน นะคะก็วิ่งตามค่ะ บอกแล้วว่าอย่ามากับอเอวปุ่น <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นด้านบนนะคะไปอัปเดตเต็นท์ด้านบนเนาะนะคะ อ่ะเรียบร้อยนะคะ นะคะก็ประมาณนี้แล้วนะคะ FC เนี่ย เอ้า เปรี้ยวมาแล้ว ก็ สำหรับที่พักของพี่หมอหนุ่มเนาะนะคะ อย่าเห่ากันลูก เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะถ้าใครมาพักก็จะมีประมาณนี้นะคะเราจะติดตั้งให้ด้วยนะคะ บรรยากาศด้านบนเนาะ แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะ เนี่ย
เขา ย่างเข้าไปไทยช่องเบอร์ข้างในเอาปอกแบนมานะ
เดี๋ยวแล้ว
นี่เหรอนอน
ค่ะ
นอนเหรอ
ไม่กลางให้พี่หนุ่ม
กลางให้พี่หนุ่ม
เออ
ใช่แกจ่าย2 คืนแล้วเรียบร้อย เอามุกตาลุกสิลูก พี่ต่อทำอะไรเนี่ย เอาน้องเปรี้ยวมาไว้นี่เหรอหรือจะกลับ อ๋ออันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะ อ่ะ มันก็สีบุญว่าจะหน่อยเนาะ FC เนาะนะคะ ก็อยากให้ FC ได้เห็นเนาะนะคะว่า ประมาณนี้แหละ
แต่ละมือแต่ละมือ
อันนี้ ตั้งพัดลมให้เต็นท์ตัวนั้นนะคะ
อันนี้ทำยากมาก
ทำยากค่ะ
มันไม่เข้า
ลูกก่อย ส่วนกลางน้ำร้อนนี่เราจะลงไปข้างล่างนะคะ ด้านบน ประมาณนี้เนาะนะคะเดี๋ยวเราจะรูดซิปนะคะ บริการลูกค้าด้วยค่ะว่าพี่หนุ่มมาตี 1ตี 2เนาะนะคะ ก็ บอกแล้วนะว่ารับไปติดไงเนาะนะคะโต๊ะนะคะให้แกนะคะตอนเช้านะคะแต่ว่าผมนั่งมันมาไม่ทันเนาะ ก็สิมามื้ออื่นไปแหละนะคะติด
เดี๋ยวจะมาปูให้
ค่ะนะคะ
เพราะมันจะมีผมนั่งด้วย
ใช่ นี่เป็นภาพมุมสูงสวยมากๆค่ะ FC โอเคเนาะนะคะก็ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะเรารีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ก่อนและหลังนะคะเสร็จจากการจัดต้นไม้นะคะ งานนี้ก็ทำเต็มที่เนาะนะคะ ยุงคือตาเห็นเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เนาะ
แมนส่วนข้างล่างแม่ๆเพื่อนก็นั่งแบบชิวๆเด้
มันก็สิยากแน่จังหน่อย
เพื่อนบ่หายากน้ำเลยนะคะไปว่าดูบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิหายเนาะ <laughs> แม่ขอนั่งชิวๆนะคะนี่แหละค่ะประมาณนี้แบบอยู่แบบครอบครัว
เราเป็นเหมือนครอบครัว
ค่ะนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไป เก็บบ้านหลังสีเขียวนะคะเพราะว่า FC พี่โกโปก็กำลังเดินทางมาเนาะนะคะเดี๋ยวก็ถึงแล้วแล้วค่ะ
พี่นิสาก็จะเข้าหลังนี้หลังฟ้า
ส่วนพี่นิสาเข้าหลังนี้นะคะ แต่ตอนนี้พี่นิสา on tour อยู่เนาะเลาะ <laughs> นะคะ แจ้ง FC ให้ฟังเนาะนะคะ ทางเฮาสิว่าได้ไปใส่เฮากับเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าคือเก่าเด้อ
แล้วนี่ชอบเปรี้ยวนะ
เนี่ย นะคะก็
ว่าแต่มักหมาเพื่อนนั่นแหละตัวใดก็มักหมาเพื่อนครับ
เบิดคำสิเว้าเอาก็เบิดคำสิเว้าเนาะนะคะขออนุญาตจบคลิปกันนะคะเด้อ